สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์ครับผม เลิกงานตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง เลิกงานตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งครับผม บ่อยากอยู่ห้องครับผม ออกมาหาขี่รถเล่น มาหาน้อง คนโคราชบ้านเองครับผม ตอนนี้ก็อยู่ห้องครัว ห้องครัวมอชาบของน้องครับผม อยู่ห้องมันวุ่นวายครับผม ผมบ่มักเสียงดัง ผมมักเงียบๆ ก็เลยมาหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินครับผม อยากพักสมอง มาหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินครับผม เก็บบักถั่วมาครับผม ถั่วครับ ถั่วไทยแลนด์ครับผม กับเบียร์บ้านเขาครับผม อีเกิลครับผม เป็นกระป๋องทอง นี่ครับ อยู่ฟาร์มงัวครับผม อยู่ฟาร์มงัวครับ บ่ได้ไปไสอยู่เนี่ย มาจากหาอ้ายอยู่อีกมอชาบหนึ่งอยู่รอๆสนามบินรบครับผม อิสราเอล อยู่รอๆสนามบินอิสราเอลครับผม ออกจากมอชาบ ออกจากบ้านมา มาหาอ้ายอยู่อีกมอชาบหนึ่ง แล้วก็ขี่รถไปอีกมอชาบหนึ่งครับ ไกลเติบอยู่ครับ ประมาณยี่สิบสามสิบโลนี่แหละครับผม ขี่อ้อมขี่อ้อมแดนมาจักรยานก็ได้ ก็มาอยู่ฟาร์มงัวครับ วันนี้อ้ายเพิ่นก็รีดนมอยู่ บอกให้อ้ายบอกว่าเอาน่องงัวไว้กินแหน่เด้อ เดี๋ยวมาเฮ็ดกับข้าวกินครับ น่องงัวครับ น่องงัวสดๆครับผม ออกมาบ่ายนี่ครับผม ว่าสิอ่อมน่องงัวครับผม อ่อมน่องงัวสู่เจ้ากินสู่อ้ายสู่น้องกินครับผม น่องวัวสดๆสวยๆครับผม กำลังต้มน้ำร้อน เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย นอน นอนตื่นมาฮอด กินข้าวได้สี่ห้าคำแล้วก็นอนพักผ่อนได้จักชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ เลยตื่นมาเมื่อกี้ ตื่นมาก็ต้มน้ำร้อน น้องจักไปไสวะนี่มืดแล้วครับ สองทุ่มกว่ากับสามทุ่มแล้วครับผม อ้ายเพิ่นกำลังรีดนมวัวครับผม เบิ่งจะไฟเบิ่งครับผม ครับผม ครับผมกำลังรีดนมวัวครับผม แม่วัวนม แม่นมวัว เธอเห็นกล้องไหม ไป ไป ออกไป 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 โอ้เพิ่งเตือนเพิ่งเตือน ครับผมกำลังรีดนมวัวครับผม ไทยอเมริกันครับผม ติดนมผู้เดียวครับผม วิ่งไปสามสิบตัว แม่นมวัวกำลังกำลังลูกครับผม สูตรครับผมสูตรนมครับ อีกคนหนึ่ง ของพูดงวนนับมาประตูเป็นงัวกำลังเตรียมตัวหาลูกอยู่ครับผม ไปไป ไปออกไป ออกไป โอ้ ขาวครับผม ขาวขาว เดี๋ยว เอาไปครับ เอาไปเดี๋ยวคอแข็ง ขาวหมด ผมมีอย่างไรครับผม อยู่ข้างนอกก็ร้อนครับผม เข้าบ้านในห้องแอร์ครับห้องครัว ครัวกับติดแอร์ดีอย่างนี้เลยครับผม เดี๋ยวให้กะเพราครับผมสามทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวข้าวเมื่อยไม่ได้กินข้าวบ่เช้านึง ตั้งแต่เช้าครับวันนี้วันศุกร์บ่ได้กินข้าวครับลงงานเก้าโมงก็เลิกบ่ายโมง ก็เลยบ่ได้กินข้าว มาหากินข้างหน้า โอเคครับผมตอนนี้ก็มื้อนี้ก็ ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ แล้วนี่ก็แล้วแล้วครับผม อ่อมน้องวัวครับผมวันนี้ไปอาบน้ำมาครับผม เหนียวตัว เสร็จแล้วครับน้องวัวครับผม น้องวัวครับอ่อมน้องวัว เต็มหม้อครับอ่อมแบบลาวๆอีสานอีสานครับใส่มะระพร้อมครับผม แซ่บครับแซ่บเดี๋ยวโดดกินเทียนึงครับผมกินซุมื้อหลายก็น่าเบื่อครับผม มาเบิ่งครับอ่อมน้องวัว ครับผม ลำใส่ผักชีครับผม ลำใส่ผักชีใส่มะระครับผม เฮ็ดเครื่องเดียวครับผม อยากกินบ่เบิดอีกเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่ง เอาเมื่อบ้านครับผม ลวกพอ หมาดๆครับผมลวกแล้วก็ล้างครับผมสะอาดครับ แซ่บครับแซ่บ